ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้นะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคือผู้ที่มาตอกย้ำคำพูดนี้นะคะคือสิ่งที่ถูกต้องค่ะชีวิตของเขานะคะผ่านอุปสรรคมากมายค่ะผ่านล้มลุกนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะจนสามารถใช้คำนำหน้าได้ว่าด็อกเตอร์ค่ะเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะขอต้อนรับดร.กุลชาติ จุลเพ็ญนะคะอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะเจ้าของฉายาด็อกเตอร์จากกองขยะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะดรเป็นคนจังหวัดอะไรอะคะ
สวัสดีครับผม คนจังหวัดชุมพรครับผม
ค่ะ
ชุมพรนะ
อ่าฮะ
ครับผม
คะก่อนอื่นขออนุญาตถามเลยค่ะว่า
ครับ
ดรจบทางด้านไหนมาแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ
ผมจบทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการ
อือฮึ
นะครับจาก ปริญญาตรีเนี่ยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับส่วนปริญญาโททางด้านการขึ้นรูปโลหะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับผมส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ปริญญาเอกนี่ทางด้าน Metal Forming หรือเทคโนโลยีการขึ้นรูปโลหะจาก Nippon Institute of Technology ที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม
ประเทศญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
ครับ
การศึกษาแบบว่า
นะคะ
full option มากๆเลยขอย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของชีวิตนะคะว่าด็อกเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ไหนคะแล้ววัยเด็กชีวิตในวัยเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ก็ พื้นภูมิลำเนาเดิมเนี่ยผมเกิดที่จังหวัดชุมพร
ค่ะ
ส่วนพ่อเนี่ยมีอาชีพขับรถทัวร์
ค่ะ
อือฮึ
นะครับรถทัวร์กรุงเทพชุมพรนะครับส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้านเนื่องจากว่ามีลูก5คนนะครับและแม่ผมจบแค่ชั้นป
ค่ะ
.4 ตอนนั้นก็พ่อก็มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อือฮึ
แต่ หลังจากนั้นประมาณสักผมอายุประมาณ6ขวบครับก็พ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แยกทางกัน
อืม
พอแยกทางกันปุ๊บเนี่ยแม่ ขอดูแลลูกทั้งหมด
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้แม่จบแค่ชั้นป .4 ก็ไม่รู้จะหางานอะไรก็ในช่วงแรกทำอาชีพรับจ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ทำทุกอย่างครับเพื่อ
อะไรก็ได้ทุกอย่าง
จะ อะไรก็ได้
คุณแม่รับจ้างทุกอย่าง
รับจ้างซักผ้าล้างจานเสิร์ฟอาหารกรรมกรก่อสร้างทำทุกอย่าง
อือฮึ โอ้
อ๋อ
เพื่อที่
ต้องเลี้ยงลูก
ใช่ครับเพื่อเอาเงินมาให้ลูกได้เรียนหนังสือแต่ว่าก็ไม่พอเพราะลูกหลายคน
ค่ะ ไม่พอ อือฮึ
แม่ที่มีคนมาแนะนำว่าให้แม่ผมเนี่ยไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบนะครับซึ่งร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีรถเมล์ล่องใต้เนี่ยจอดแวะให้ผู้โดยสารใช่ครับ
อ๋อ เหมือนรถทัวร์เหมือนทำเป็นในปั๊มอะไรอย่างงี้ป่ะคะที่ว่าจะมีรถ
ใกล้เคียงแต่ว่าเขาเป็นร้านอาหารใหญ่ๆของเขาเลยใช่ครับทีนี้ก็แม่ผมก็เลยต้องตัดสินใจเนี่ย
ใหญ่ๆเลยอ๋อค่ะ
เดินทางไป
ค่ะ
ทำงานที่นั่นประจำเลย
ทับสแกดังมากนะจังหวัด
ใช่ครับ แล้วก็ฝากลูกกับคนข้างบ้านช่วย
อืม
ค่ะ
ดูแลแล้วก็บอกพี่สาวเนี่ย ช่วยดูแลน้องๆและทุกวันที่1ของเดือนเนี่ยแม่จะส่งเงินใส่ซองจดหมายมาให้
อือฮึ
ฝากคนขับรถมาให้ที่บขส.
แยกกับแม่ช่วงนั้น
แล้ว
อ๋อ
กี่ปีคะ
ช่วงนั้นเนี่ย ช่วงแรกนี่แม่ไปประมาณ 3-4 เดือนก็คือทุกคน
อ๋อไม่นาน
ก็
อยู่
ยังอยู่ด้วยกันก็คือพี่สาวช่วยดูแลแต่เงินที่แม่ส่งมาให้เนี่ยครับมันจ่ายค่าเช่าบ้านค่ากินเนี่ยก็ไม่พอ
ด้วยกันพี่สาวอือฮึค่ะ ไม่พอ
แล้ว เดิมจากที่เราเคยอยู่มีพ่อแม่ดูแลใช่ไหมฮะปรากฏว่าพอพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเด็กไม่มีใครควบคุม
ค่ะ
ค่ะ
ละ
อืม
แล้วพี่สาวก็เพิ่งโตพี่ชายก็เพิ่งโตอะไรประมาณนี้ครับแล้วในละแวกบ้านผมเนี่ยมีสิ่งยั่วยุเยอะมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
นะร้านเกมร้านอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลยกลาย
เยอะหลายอย่าง
อืม
เป็นว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาในชีวิตแล้วพี่สาวพี่ชายผมเนี่ยทยอย หนีออกจากบ้านกันไป
เหรอคะ
โอ้โห
เพราะไม่มีผู้ใหญ่ดูแลไงครับ
อ๋อ
ก็เลยเหมือนอยู่คนเดียว
ก็สุดท้ายแล้วเหลือผมแค่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหรอคะ เหลือคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในบ้าน
คนเดียวจริงๆตอนนั้นอายุกี่ขวบคะ
ตอนนั้นผมอายุประมาณได้7 ขวบนี่แหละครับ
7 ขวบ
ครับผม
7 ขวบนี้เรายังแบบ
อาจารย์
<chuckles> แล้ว
<laughs> 7 ขวบอยู่คนเดียวแล้ว
อืมอยาก
ก็อาจจะถ้ามองในแง่ดีคือผมทำให้ผมไม่คิดอะไรมากไงครับ
กินอยู่ยังไงอะคะ จริงเหรอคะ
คือพอเป็นเด็กแล้วเราไม่คิดอะไรเลย
ตอนนั้นไม่เหลือใครเลยพี่สาวของคุณแม่ก็ไม่อยู่ญาติพี่น้องก็ไม่อยู่ละ
ครับ ใช่ครับก็
เหลือคนเดียว7 ขวบ
เดินคนเดียวที่ผมอยู่เพราะว่ากลัวว่าแม่กลับมาแล้วจะไม่เจอใคร
อ๋อแล้วพี่ชงนมเองปะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ชงแล้ว
<chuckles> เดินไปชงนมเองหรือเปล่าคะ
ไป 7 ขวบตอนนั้น
แล้ว
แต่กู
ไม่ได้กินนมแล้วครับ
ค่ะ
ก็เริ่ม
<laughs> แอนเขาแซวอาจารย์เล่น
<laughs> ครับผม
ค่ะแล้วช่วงนั้นอาจารย์มีความรู้สึกไงคะกับเด็ก7 ขวบเด็กผู้ชาย7 ขวบอยู่ตัวคนเดียว
อืม
แล้วเรียนหนังสือหรือเปล่าคิดยังไงอยู่ตอนนั้น
คือพอก่อนหน้านั้นเนี่ยด้วยความที่เงินมันไม่พอใช้เนี่ยพี่สาวก็ไปเก็บผักบุ้งให้ผมกินประทังความหิวเพราะต้องรอสิ้นเดือนถึงแม่จะส่งเงินมาแล้วผมกินผักบุ้งอยู่
ค่ะ
2-3 วันนะครับกินแต่ผัก
ค่ะ
อืม
บุ้งอย่างเดียวเนี่ยจนไม่ไหวแล้ว พี่สาวเลย จูงมือผมไปขอข้าวคนข้างบ้านกินแต่หลังจากนั้นแหละครับผมได้เรียนรู้การขอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เวลาผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมก็เลยไปเดินขอทานเลย เดินขอข้าวกินใช่ครับไปเดินขอข้าวกินเลยแล้วก็
อย่างนั้นเลยเหรอคะโอ้โห
เพื่อตัวเองเนี่ยอยู่รอดได้
อือฮึ
นะครับแล้วพอขอบ่อยๆเขาก็รู้สึกว่าทำไม
เด็กคนนี้
รู้จักแต่ขอไม่รู้จักทำงานอะไรบ้างปรากฏว่าพอเขาใช้ผมทำงานผมทำปฏิเสธการทำงานเพราะว่าทำงานไม่เป็น
เออ อ๋อ ค่ะ
ตอนอยู่พ่อแม่เขาไม่เคยสอนผมทำอะไรเลย
อืม
อ๋อ
พี่สาวก็ไม่เคยใช้ผมทำอะไรนั่นกลายเป็นว่าผมเนี่ย
ค่ะ
ความสุขสบายกลายเป็นอุปสรรคของความพยายาม
ค่ะอือฮึ
อืม
นะผมก็เลยไม่ได้เรียนรู้ของตรงนี้ไปเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอเขาใช้ทำผมก็เลยไม่ทำพอไม่ทำเขาก็เลยโกรธ
อ๋อ ก็
พอโกรธเขาก็ไม่ให้อาหารผมกินละ
โอ้โ
ค่ะ
ทำให้ผมเลยต้องไปเดินขอทานขอเงิน
ฮ
ทุก
ค่ะ
ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันครับเพราะไปขออยู่บ่อยๆก็กลายเป็นไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่น
ค่ะ เออ
เราอาจจะเคยเห็นเด็กที่มันเดินขอทานเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยผมต้องเอาตัวรอดให้ได้แล้วก็เจอคนที่ล่อลวงเยอะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ล่อลวงผมในทางที่ไม่ดีเยอะมากทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นสร้างกำแพงในใจตัวเองว่า
อืม
อือฮึ
ผมไม่เชื่อใจใครละนี่คือนิสัยเด็กเร่ร่อนเลย
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อ
ว่าทำไมเขาต้องก้าวร้าวทำไมเขาต้องโกหกปดเท็จนี่คือเพื่อความเอาตัวรอดนะครับ
อะฮะ แล้วมันมีจุดเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
คือผมใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ประมาณ2
เริ่มจากช่วงนั้นอืม
ปีครับ 2 ปีแล้วผมใช้ชีวิตอิสระมากเลยไปเรียนวันเว้นวัน
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าวันไหน
ฟรีสไตล์
อ้าวยังได้เรียนอยู่
คือไปเรียนเพื่ออยากได้เพื่อนแค่นั้นเอง
<laughs>
อืม
แต่พอไปปุ๊บเจอวิชาที่ยากๆเนี่ยโดนคุณครูตีก็ไม่อยากไป
อ๋อ ก็ไม่อยากไป
ค่ะ
ใช่ครับที่พอใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่2 ปี
ค่ะ
มันก็เลยเป็นความเคยชินแล้วแม่ผมเนี่ย ตอนหลังมาทราบเพราะมีคนไปบอกแม่ว่าเนี่ยลูกหายหมดแล้วนะเหลือแค่คนเดียว
อ๋อ
แม่ผมตกใจรีบคว้ากระเป๋าใส่เสื้อผ้ากลับมาหา
ก็เลยกลับมาหาลูก
ครับแล้วก็มาเคี่ยวเข็นผมให้กลับมาเรียนหนังสือ
อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
โดยการพูดจาดีๆแต่ผมไม่ฟังแล้วครับตอนนั้นนะเพราะเป็นคนก้าวร้าวไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อเป็นก้าวร้าวไปแล้วแต่แม่ก็กลับมา
แล้วคือแต่แม่พยายามครับแม่พยายามที่จะให้ผมเนี่ยกลับมาเป็นคนดีให้ได้ใช้ไม้อ่อนก็แล้วมาจนต้องมาใช้ไม้แข็ง
ค่ะ อะฮะ อืม แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราตั้งใจเรียนกลับมาเรียนหนังสือเนี่ยทำยังไงคะ
ครับ คือด้วยความที่ผม ปฏิเสธการสอนของแม่มาทุกครั้งเนี่ยจนวันหนึ่งแม่ผมไม่รู้จะสอนผมยังไงแล้วแต่ว่าพยายามให้ผมเนี่ยไปเรียนหนังสือให้ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งผมก็หาข้ออ้างว่าที่บ้านผมส้วมเต็มนะครับส้วมเต็มพอดีเลยผมก็หาข้ออ้างแม่ว่าวันนี้ไม่ไปเรียนหนังสือนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แม่บอกไม่ต้องเลยล้างหน้าแปรงฟันพอแล้วก็ไปเรียนหนังสือซะตกค่ำคืนนั้นแม่ผมเนี่ยจุดไฟเอาค้อนสกัดมากระเทาะขอบปูนที่โบกฝาส้วมออกแล้วเอากระป๋องสีค่อยๆตักอุจจาระทีละกระป๋องนะฮะเดินออกไปทิ้งห่างจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ
200-300 เมตร
ซึ่งเราเป็นภาพที่เราเห็น
ค่ะ
ผมได้ยินเสียงแม่ทำผมย่องมาดูพอเห็นแม่ทำเท่านั้นแหละครับผมไม่กล้าออกมาเพราะกลัวแม่ใช้
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองคือกลายเป็นว่า
แค่นั้นเองนึกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยน
ได้แอบมองแม่ทำนะฮะเรารู้สึกว่าอุ้ยมันแทงใจดำแล้วนะเราทำไมแม่ทำขนาดนี้น่าขยะแขยงแต่พอเห็นแม่ทำหลายๆครั้งหลายคือทุกๆกระป๋องที่แม่ทำทั้งคืนเนี่ยมันกลายเป็นว่า
แอบมอง มันเออ
เราเกิดความคิดขึ้นมาว่าแม่ยอมทำขนาดนี้ให้เราอะแล้วที่ผ่านมาผมเคยทำอะไรให้แม่บ้างโอ้โหมีแต่ภาพ
อื้อฮือ ค่ะ
ชั่วร้ายทั้งนั้นเลยที่ผมเคยทำกับแม่ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่เราทำให้แม่เสียใจขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ ช่วงนั้นกี่ขวบคะไอ้เหตุการณ์นั้น
ตอนนั้นก็ประมาณ 8-9 ขวบนี่แหละครับครับผมก็เลยรู้สึกว่าต่อจากนี้ผมจะไม่ให้แม่ผมเนี่ยเสียใจเพราะผมอีกแล้ว
ค่ะอืม ค่ะ
ผมก็เลยกลับมาตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือ
โอ้โฮ
เพื่อไม่ให้แม่เนี่ยเสียใจกับสิ่งที่เราทำ
ค่ะ แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เรื่องเลยครับ
ฮะ
<laughs> แล้วตอนนั้นเรียนที่ไหนคะ
คือ
อะฮะ
การที่เราเรียนหนังสือไม่ได้เรียนหนังสือมา2 ปีใช่ไหมที่ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อหยุดไป 2 ปี
ตั้งใจเนี่ยใช่คือเรียนบ้างไม่เรียนบ้างเนี่ยครับแล้วพอกลับไปเรียนจริงเนี่ยปรากฏเรียนไม่เป็นผมก็เลยมองหาเพื่อนในห้องครับว่าคนที่เขาเรียนได้เขาเรียนยังไงผมก็เลยมองเพื่อนที่คนที่ได้เรียนที่หนึ่งของห้องเลยเขาเรียนยังไงแ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเออ
อ๋อก็คือเรียนแบบเขาคนที่หนึ่ง
ล้วก็ ใช่เรียนแบบเลยครับ
เริ่มเลียนแบบแล้ว
เป็นยังไง
เริ่มเรียนแบบเขาก่อนเลย
แต่ดูแล้วอาจารย์ฉลาดมากเลยนะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็มันต้องเอาตัวรอดนะครับ ต้องบอกว่าโชคดีที่เราเอาตัวรอดเป็นเด็กเร่ร่อนมา2 ปีได้
ชะ
ค่ะ
พอนี้พอกลับมาเรื่องเรียนปุ๊บเนี่ย
อืม ในทุกๆอย่างมันมีข้อดีของมันเนาะค่ะอะฮะ
ใช่ครับผมว่าไอ้ความลำบากที่เราได้ไปเจอเนี่ยมันสั่งสอนให้ผม
อะฮะ
รู้จักการเอาตัวรอดใช่
ทำให้เราได้คิดและเราได้
ค่ะ
ครับ
คิดอะไรที่แบบ
ถูกต้องเลยครับ
และผลการเรียนของอาจารย์เป็นไงคะ
ผลการเรียนก็แค่เอาตัวรอดได้จนจบม .3 ทีนี้ตอนนั้นเนี่ย
พอจบม3แล้วยังไงต่อคะ
แม่ผมเก็บขยะแล้วครับคือแม่ผมมาหางาน
ค่ะ
ที่จะ ทำเนี่ยมันไม่มีเงิน
ค่ะ
มีอาชีพเดียวที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนก็คือเก็บขยะ
ค่ะ
แล้วก็หาเช้ากินค่ำเลยครับคือเก็บขยะทั้งวันตกค่ำก็เอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาซื้อข้าวนี่ผมก็ไปเก็บขยะกับแม่ทุกวัน
อืม ค่ะ อือฮึ
มันได้เยอะไหมคะเงินเนี่ย
เก็บนะครับ ใส่กระสอบเนี่ย
มีความสุขไหม
จริงๆแล้ว มันความสุขก็คือเมื่อเก็บขยะแล้วขายได้เห็นเงินก็มีความสุข
เห็นเงินก็มีความสุข
อือฮึ
หายเหนื่อย
ได้วันละเท่าไหร่อะคะพี่
ตอนนั้นก็
วันหนึ่งประมาณไม่ถึง100อะครับถ้า
ค่ะ
อ๋อไม่ถึง100
วันไหนฝนตกด้วยแล้วไม่ต้องออกไปเลย
แต่ก็ถือว่าได้กินดีได้กินได้อยู่กับแม่ได้
ใช่ครับแต่ว่า การเก็บขยะมันเหมือนการเสี่ยงโชค
ค่ะ
ผมไปเปิดถังขยะเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย หมดสิ้นหวังเลยฮะ
ก็รู้สึก
อ๋อก็เลย
เนาะ
อืม
ต้องการให้ใน
คือ
ถังขยะนะมีต้องมีขวดอะไรก็ได้ที่มันกลายเป็น
ต้องมี ใช่ครับ
แล้วทุกๆวันเนี่ยพี่เห็นอะไรบ้าง
เงิน
เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บถุงดำ
ไหมอะ โอเคมีกำลังใจละ
มีโอ้โหมีความรู้สึกกำลัง
ดีใจ
แกะมาปุ๊บโอ้โหหนอนเต็มเลย
อ๋อเริ่มไม่สนุกแล้ว
เออ
เริ่ม
ต้องการขวดต้องการ
หยิบขวดขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเสมหะติดมือเต็มเลย
อือฮึ
ค่ะอือฮึ
นั่นแหละครับอันนี้ถือว่ายังทนได้ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันรู้สึกว่าเราเริ่มอยากจะเรียนหนังสือเต็มที่แล้วอยากหาอาชีพอื่นเสริมแล้วก็คือความโชคร้ายจากการทำงานแม่ผมไปเหยียบโดนขวดกระเบื้องบาดเข้าที่ส้นเท้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
ไม่มีเงินไปหาหมอ และให้ผมมาล้างแผลให้แม่ทุกวันทุกวันนะครับผมเห็นว่าโอ้โหแล้วถ้าวันหนึ่งผมเป็นเหมือนแม่แล้วใครจะหาเลี้ยงครอบครัว
อ๋อ ค่ะ
อือฮึ
ค่ะนั่นก็เป็นจุดความคิดเล็กๆที่เริ่มรู้สึกว่าคุณแม่เจ็บอืม
ผมพบ จุดว่า ผมต้องหาอาชีพอื่นที่เสริม
ต้องหาอาชีพอื่น
ค่ะ
ช่วยแม่แล้วผมก็เลย
อะฮะ
ไปรับจ้างเป็นเด็กฝึกงานร้านเหล็กข้างบ้าน
อะฮะ ค่ะ
ที่ผมก็ไปเด็กให้ค่าแรงวันละ10 กว่าบาท
ค่ะ
ผมเห็นช่างเขาได้วันละ100ทำไมผมถึงได้เงิน
อะฮะ
ได้แค่
ได้น้อย
น้อย
น้อยอ่ะ
จัง
เขาบอก
ได้แค่10 กว่าบาท
เออ
คุณต้องมีประสบการณ์นะ
อา
พี่ทำงานมากี่ปีได้100 10
เออ
ค่ะ
ปีโอ้ตายนะผมบอกแล้วทำไงผมจะได้เท่าเขาเร็วๆอ่ะ
โอ้โฮ ตายอือฮึ ค่ะอะฮะ
อือฮึ
คุณต้องไปเรียนหนังสือ
อืม
ไปเรียนเอาสิ
อ๋อ ก็เลยไปเรียน
เขาไม่สอนผมก็เลยโอเคนั้นผมเลย จะไปเรียนหนังสือแหละ
อ๋อ
เรียนสายช่างนี่แหละเพื่อจะตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าฉันจะมาเชื่อมมาออกเหล็กเหมือน
คือคิดอย่างเดียวว่าคือปุ๊บขึ้นมาจะต้องเป็นช่างแน่นอนเลยใช่
เออ แต่ช่างเนี่ยข
คือ
ไหมคะ
ึ้นชื่อคำว่าช่างเนี่ยต้องแบบเก่งแล้วก็
ครับ
ใช่ต้องเก่ง
เท่นะ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าอะไรก็ได้ที่มันเอาตัวรอดได้
อา
อืม
คิดอย่างเดียวแล้วเราเห็นแล้วว่าไอ้ร้านตรงนี้อยู่ข้างบ้านเราได้ดูแลแม่เสาร์อาทิตย์ก็ไปหาขยะกับแม่ได้เพราะฉะนั้นคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นช่างแล้วกันแล้วก็เลยไปเรียนวิทยาลัยเทคนิค
ค่ะอือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็เลยไปเรียนสายช่างเชื่อม
โอ้โ
อ่าฮะ
ครับ
ฮก็เรียนดีเลยอือฮึ
ก็ปรากฏว่าเป็นช่างที่เขาไม่ค่อยเรียนกันนะ
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้วทำไมเป็นคน
คือปรากฏว่าผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาไม่เรียนหรือว่าเขาไม่เห็นเป้าหมายเนาะแต่ผมเห็นไงว่า
อือฮึ
ช่างเชื่อมมันไม่ได้ใช้งาน
อะฮะ ได้ยินว่าไปเรียนที่สงขลา
หลังจบปวชครับผมก็จะหางานทำปรากฏว่าคุณครูครับเขาที่คุณครูบอกโอ้ยเธอตั้งใจ
เออ ค่ะ อือฮึ
ฝึกฝีมือดีเนี่ยทำไมเธอไม่เรียนต่ออ้าว
อือฮึ ค่ะ
เขาให้โควต้าผมไปเรียนต่อปวสที่สงขลา
อ๋อได้โควตาไปเรียนที่สงขลาและใช้ชีวิตสงขลานี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้โหไปปุ๊บเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกจากบ้านไป
แล้วก็แยกกับแม่เออ
แยกกับแม่แล้ว มันเหมือนแปลกถิ่นแปลกที่ครับผมไม่รู้จะไปทางไหนดีแล้วก็ขอให้แม่เนี่ยช่วยส่งก่อนแม่ส่งให้เดือนละ 2,000 นะฮะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
2,000 นี่ค่าหอก็จะหมดแล้วครับผมก็เลยต้อง
จะหมดแล้ว
ปรับตัวเองโดยการไปขออาศัยอยู่กับคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็แชร์ค่าหอ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็มีเงินพอแต่แม่ผม
อะฮะ
ค่ะ
ส่งได้อยู่ประมาณ3 เดือนครับ
ค่ะ
แม่ผมส่งไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
อืม
เหรอคะ
เพราะแม่ก็ไปกู้เขามา
อือฮึ
ให้มาครับ
เออ
ผมก็เลยต้องตัดสินใจไปทำงานพิเศษไปทำงานพาร์ทไทม์เซเว่น
ค่ะ ค่ะอ๋อ
หลังเลิกเรียน
หลังเลิก
ค่ะก็
นะครับใช่
เรียน
ถือว่ามี
ครับ
ตอนนั้นอยู่
อาชีพนะ
ม
อยู่ปวสครับ
ปวส
ค่ะ
แล้วพอปิดเทอมปวสผมก็วุฒิปวชเนี่ยไปทำงานโรงงาน
อือฮึ
ค่ะ
ก็ได้เงินค่าเทอมตอนช่วงปิดเทอม
ค่ะ
แล้วก็พอเปิดเทอมก็มาเรียนปวสต่อจนจบ
อืมจนจบปริญญาตรี
ปริญญาปวสนี้
ปวส
พอจบปวสปุ๊บคุณครูอีกแล้วครับ
คุณครูคุณครู
คุณครูเป็นแรงบันดาลใจ
เธอตั้งใจเรียนขนาดนี้ทำไมเธอไม่เรียนต่ออีกล่ะ
คุณครูดูโกหก
ประมาณนั้นนะครับ
แสดงว่าตอนนั้นพี่คือการเรียนดีมาก
คือมันเป็นความตั้งใจ
ถือว่า
ไม่
มากกว่า
ดี
ดีแอน
ผมอย่างนี้ผมมองว่าผมไม่เป็นคนเรียนเก่งแต่ผมโชคดีที่เพื่อนไม่ได้ตั้งใจแล้วผมเป็นคนที่ตั้งใจประมาณนั้นแหละครับ
อ่าฮะ
อาจารย์เขาไหวพริบสุดยอดอ่ะคุณครูก็คือบอกว่าให้เรียนต่อปริญญาตรี
ครับผม
ให้จบ
ก็บอกว่าถ้าคุณไปเรียนต่อปริญญาตรีนะสายวิศวะนะเงินเดือนมันจะมากขึ้นไปเท่า
อือฮึ
โอ้โห
อืม
ตัว
คุณครูเอาเงินมาล่อประมาณนั้นก็เลยเรียนจบปริญญาตรี
ประมาณนั้นนะครับตอนนั้นก็ เลยไปขอ
คุณครูชี้แนวทางไง
ครับผม
อ่ะฮะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรา
ครับ
อืม
เบรกกันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงชีวิตของอาจารย์อีกนะคะเพราะว่าชีวิตยังไม่จบเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวสนุกๆอีกมากมายค่ะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ สักครู่ค่ะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ What's Up Spring นะคะเรายังอยู่กับดร.กุลชาตินะคะเจ้าของฉายาดร.จากกองขยะนะคะเรายังพูดคุยในเรื่องราวของชีวิตของเขากันนะคะ
ค่ะเมื่อ
ครับผม
ซึ่งเมื่อกี้เรายังต่อค้างอยู่ในเรื่องของตอนเรียนปริญญา
กี้ยังต่อ
ปริญญาตรี
ตรี
เป็น
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ยังไงบ้างคะตอนเรียนปริญญาตรี
ก็ผมมาสอบเรียนสาขาวิศวกรรมอุตสาหการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ค่ะอือฮึ
นะครับก็ตอนนั้นมาก็ไม่มีตังค์ก็กู้กยศก่อนเทอมแรก
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
กู้กยศได้ปุ๊บนะครับปรากฏว่า เงินก็ไม่พอกยศนะครับก็หางานพิเศษทำแต่เรียนหนักมากใน
อือฮึ
ค่ะ
ระหว่างนั้นผมก็พยายามวิ่งหาทุนนะครับจนมหาวิทยาลัยเขามีประกาศรับทุนแต่ทุนนี้เนี่ยต้องกลับมาเป็นอาจารย์
อือฮึ อ๋อ
ผมก็เลยต้องเอาความฝันแลกกับโอกาส
ค่ะ
ก็คือยอมเป็นอาจารย์ก็ได้คือใจอยากเป็นวิศวะตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เลยรับทุนแล้วก็พอเรียนจบกลับมาเป็นอาจารย์ปรากฏว่าวุฒิปริญญาตรีครับสอนปริญญาตรีด้วยกันนะไม่พอ
ไม่พอ
อืม
ครับเขาก็เลยผลักดันว่าคุณต้องไปเรียนต่อปริญญาโทนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อที่พระจอมเกล้าธนบุรี
ค่ะ
อืม
นะครับก็ ไปก็เงินก็ไม่พออยู่ดีครับก็อาศัยกินนอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเลย
มหาวิทยาลัยเลยอ่าฮะ
ครับผมแล้วก็อาจารย์ advisor ก็ช่วยหางานพิเศษให้ทำก็เป็น TA
แต่เด็กคนอื่นเขาได้กินนอนอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยไหม
ครับ พอเขาเห็นผมทำเขาก็มีคนตาม
ไม่ตาม
<laughs> ผมเป็นผู้นำคนแรกเลย
เป็นผู้นำ
เหรอคะสามารถไป
ครับ
คนแรกเลยค่ะ
นอนได้
ครับก็คือกินนอนอยู่ในแลบ
แล้วเรียนปริญญาโทยากไหมคะ
ยากมากครับผมเรียนอยู่3ปีครับปกติหลักสูตร2ปี
ค่ะ เออ
ผมเรียนอยู่3ปีเพราะด้วยความที่เราเรียนไม่เก่งแต่เราใช้ความพยายามอย่างเดียวคือผมอย่างนี้คือเราอยากเรียนรู้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะไม่ต้องเรียนให้เก่งฮะแค่เรียนรู้เรียนให้รู้
ค่ะ ค่ะอือฮะ
นะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรายังไม่รู้เราก็เรียนให้มันเข้าใจแค่นั้นเองแล้วก็เลยใช้เวลาอยู่3ปีพอ3ปีผมจบปริญญาโทมาก็ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมแทบจะ ไม่เขาเรียกงานรับปริญญาเนี่ย แม่ผมแทบจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับผมเลยเพราะไม่
อ๋อตั้งแต่ปริญญาตรีละ
ปริญญาตรีปริญญาโทผมอาศัยวิ่งเข้ากล้องเพื่อนนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ถ้ามี
มีกล้อง
เพื่อนมีกล้องขอถ่ายด้วยหน่อยเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อกล้องถ่ายรูป
ขอด้วย ค่ะอ่าฮะ
นะเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีรูปถ่ายคู่กับแม่เลย
ค่ะ
อืม
นะพอผมกลับมาเรียนทำงานเป็นอาจารย์ที่
อือฮึ
ราชมงคลธัญบุรีต่อประมาณ2
ค่ะ
ปีผมก็มองแล้วว่า จะทำยังไงที่เราจะช่วยเหลือแม่ได้ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็น้องส่งผมต้องส่งน้องเรียนอีก2คน
ค่ะ
นะครับส่งน้องเรียนอีก2คนก็เงินเดือนตอนนั้นมันก็ไม่พอ
อ๋อค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับผมต้องนอนอยู่ที่ห้องทำงาน
ค่ะ
นะครับก็คือ ไม่มีเงินเช่าบ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
นอนที่ห้องทำงานแล้วก็ใช้ตู้เก็บเอกสารเนี่ยเก็บเสื้อผ้าตัวเอง
อือฮึ อือฮึแต่ในใจของ
อ๋อเหรอ
ครับใช่ครับ
อาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องเป็นคนที่อยากจะสอนคนละเริ่มเป็นมีจิตวิญญาณความเป็นครูถูกไหมคะ
คือตอนนั้นเนี่ยทำตามหน้าที่ก่อน
ของอือฮึ
นะที่พอจุดหนึ่งผมตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาเอกแล้ว
ค่ะโอ
ครับเพราะว่าเราซื้อว่าไหนๆเรียนมาถึงตรงนี้แล้ว
้ ค่ะ
ค่ะ
มันเอาให้สุดไปเลยแล้วกัน
แล้วเงินนะคะ
ก็ เงินนี่แหละครับที่สำคัญ <laughs> ก็ คือ present ตัวเองเลยครับไปขอคุยกับมหาวิทยาลัยเลยว่าผม
ค่ะ
ค่ะ
ขอไปเรียนต่างประเทศได้ไหมเพราะว่าตอนผมเรียนเมืองไทยเนี่ยผมเป็นหนี้เยอะเลย
ค่ะ
อือฮึ
นะคือต้องส่งน้องด้วยทุกอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะมากถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าเงื่อนไขว่าคุณได้ทุนที่ต่างประเทศอีกอะไรเงี้ยอยากได้โอกาสตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ยังไม่ให้ครับผมต้องทำงานอยู่ 2 ปีให้เขาพิสูจน์เห็น
เขายังไม่ให้ ค่ะ พิสูจน์ว่า
ว่าผมตั้งใจจริงๆอะไรเงี้
ตั้งใจจริงๆ
แล้วระหว่าง
ยเขา
อือฮึ
เรียนทำงานอะไรนะคะ
ผมมาทำงานกิจกรรมของโรงเรียน
อ๋อกิจกรรม
ค่ะ
ครับเพื่อให้
อือฮึ
พาเด็กไปแข่งขันให้ได้รางวัลกลับมาอะไรประมาณ
ตอนนั้นก็ได้บรรจุแล้ว
อืม
บรรจุแล้วครับครับ
ก็ถือว่ามีรายได้ต่อเดือนใน การรับค่า
ได้เป็นเงินเดือนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
ค่ะอือฮึ
ค่ะ
ครับผม
อือฮึ
ก็ทีนี้พอบอกว่าถ้าเป็นปริญญาเอกจบประมาณอย่างน้อยก็10,000 อัพอะไรประมาณเนี้ย
เอออือฮะ
อืม
ตอนนั้นคิดแค่นั้นนะครับแต่พอจะไปเรียนต่างประเทศปรากฏว่าภาษาครับ
ค่ะ ภาษาอีก
ภาษา
ใช่
เลือก
อังกฤษผมติดรอมาตั้งแต่ม .1 ไม่เก่งเลยแล้วผมก็ตายแล้วจะไปเรียนที่ไหนดี
ก็ ติด ทำยังไงดีแต่อยากไปต่างประเทศ
ทุ กประเทศต้อง อยากไปต่างประเทศ
แต่ภาษาติดอีกทำยังไงคะ
ก็ หาทุกที่เลยครับก็ทุนที่ให้ฟรีทุกกระทรวงวิทย์อะไรต่างๆเนี่ยผมติดอยู่อันเดียวคือภาษาไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยโอ้โหหมดหวังแน่ๆเลยทีนี้ อาจารย์ advisor ที่พระจอมเกล้าธนบุรีกันถามว่าเอ้าทำไมคุณต้องไปใช้ประเทศไปเรียนประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษล่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วคุณภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะ
อือฮึ
แล้วผมจะไปไหนเนี่ยก็ไป
แล้วเก่งภาษาอะไรคะ
ก็ลองภาษาญี่ปุ่นดูไหมล่ะ
อ่ายิ่งยากกว่าภาษาอังกฤษอีก
อ้าวยากนะ ภาษาญี่ปุ่นง่ายเหรอคะอาจารย์
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
คือณตอนนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้ทั้งคู่
คือณตอนนั้นนี่ไม่ทราบเลย
ไม่รู้ทั้งคู่
แต่ภาษาอังกฤษเคยสัมผัสแล้ว
อ๋อ
สงสัยชอบสาวญี่ปุ่น
นิดนึง
คือภาษาอังกฤษเคยสัมผัสแล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่
ไม่รอด
ไม่รอด
รอด
เราก็เลยขอทางใหม่เลยละกัน
อ่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นเลยปรากฏว่าญี่ปุ่นก็ อาจารย์เขาก็เลยแนะนำ professor ที่ญี่ปุ่นให้เพราะอาจารย์คนนี้เขาจบที่ญี่ปุ่นมา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ปรากฏว่า
ค่ะ
professor ยังไม่มั่นใจครับว่าผม
ค่ะ
จะพูดได้สื่อสารรู้เรื่องไหม
จะได้ไหม
อือฮึ
เขาให้เวลาผมเตรียมตัว1 ปี
1 ปี
ครับผมก็ไม่ได้เรื่องครับ
1 ปีก็ยังพูดไม่
ก็ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องเขาเลยเอางี้ละกัน
ได้
ไปเลยไปเรียนที่นู่นเลย
โอ้โหอาจารย์น่ารักนะสนับสนุน
แต่ว่าสนุนให้
ทั้งขอโทษนะคะทั้งถีบทั้งดัน
ครับ ให้ไปเลยคือ professor ที่นู่นบอกว่าเอามาอยู่นู่นแต่ยังไม่รับเข้านะ
ค่ะเออ
ยังไม่รับเข้าแต่ให้พิสูจน์ตัวเองก่อนว่าตัวเองจะเรียนรู้ได้ไหม
ค่ะ เออ
ค่ะ
แต่ก็ไป
ผมไปนี่พูดซะเมื่อยมือเลยครับ
โอ้โห
ก็คือใช้ภาษามือว่างั้นเถอะ
อย่างเดียวครับผมแล้วก็อาศัยว่าเราด้วยความที่ต้องบอกเลยว่าตอนที่เราทำกิจกรรมใน
อย่างเดียว
ค่ะ
ตอนเรียนตอนที่เราผมปรับตัวเข้ากับคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ผมไปอยู่ที่นู่นอ่ะ ต้องขอบคุณความลำบากตอนที่เราอยู่เมือง
ค่ะ
ที่อยู่เมืองไทย
ไทยครับ ทำให้ผมต่อสู้ดิ้นรนตอนนั้นได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผมก็ใกล้ชิดกับคนญี่ปุ่นแล้วก็
ค่ะ
เรียนภาษาญี่ปุ่นกับเขาอะครับ
เรียนภาษามือเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับแต่พูดทุกวันทุกวันผมไม่พูดภาษาไทยเลยประมาณ8
พูดว่า โอ้โห
เดือน
โหเก่งอ่ะก็
โอ้โฮเก่ง
ครับ
สุดท้ายก็พูดภาษาญี่ปุ่น
มาก
ก็
ได้
พอสื่อสารได้แล้ว
แล้วก็ได้เรียนด้วย
ได้เรียนครับผม
ค่ะเรียนที่
อือฮึ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นปริญญาเอกกี่ปีคะ
ค่ะ
ก็จริงหลักสูตร3 ปีผมก็เรียน3
ค่ะ
ปี8 เดือน
โอเค
3 ปี 8 เดือนเท่านั้น
เป็นคนมีความ
ครับผม
เอง
รู
ครับแต่ว่า
้
ค่ะ
ในระหว่างเรียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันคือเส้นทางสุดท้ายของการศึกษาแล้วนะปริญญาเอก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อปริญญาเอก
เนี่ย
ค่ะ
นี่สุดท้ายจริงๆอืม
ครับแล้วผมก็เลยว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เลยมองว่าแม่นี่ไงแม่ที่เคี่ยวเข็นให้เราได้เรียนหนังสือผมก็เลยว่าผมมีโอกาสได้มาต่างประเทศผมอยากให้แม่ผมที่เก็บขยะเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้มาต่างประเทศบ้างผมก็เลยเก็บเงิน
อือฮึ ค่ะ
แต่ละเดือนเนี่ยสะสมเอาไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อให้แม่และน้องสาวเนี่ย
ค่ะ
ได้มาสัมผัสประเทศญี่ปุ่นบ้าง
ได้มาประเทศญี่ปุ่น
ทั้งคุณแม่และ
แล้ว
สุดท้าย
น้องสาว
เรียน
ใช่ครับ
ด้วย
จบรับปริญญาตรีที่ประเทศญี่ปุ่นก็
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็ไปด้วย
ผมตอนนั้นลุ้นวีซ่ามากตอนไปขอวีซ่าเขาถามว่าทำอาชีพอะไรบอกเก็บขยะเลย
ค่ะ อือฮะ
อะฮะ
โอ้โห
นะแล้วก็ได้7 วันเท่านั้นเองแต่ผม
7 วัน
อ๋อได้อาทิตย์หนึ่ง
บอกเพียงพอแล้ว 7วันเพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้ว
ก็คือคุณแม่กับน้องสาวใช่ไหม
ได้ไป
ค่ะ
คะไปอยู่อาทิตย์หนึ่งพร้อมกับรูปรับปริญญานะ
แล้ว ครับไปงาน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
คะอย่างที่เห็นในภาพนี้
ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำให้สุดคือตอนที่
อ๋อแล้ว
วันรับปริญญา
ค่ะ
ผมออกมาจากหอประชุมผมเห็นแม่ผมเนี่ยยืนรออยู่หน้าประตูทางออกหอประชุม
ค่ะ ค่ะ
ผม วิ่งเข้าไปคุกเข่าต่อหน้าท่านครับ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ก้มลงกราบเท้าท่าน
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็บอกกับท่านว่าถ้าไม่มีแม่คนนี้เนี่ยที่เฆี่ยนตีผมให้ผมกลับมาเป็นคนดี
อ่าฮะ
ถ้าไม่มีแม่คนนี้เนี่ยเก็บขยะ
อืม
ส่งให้ผมได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
ถ้าไม่มีแม่คนนี้เนี่ย สั่งสอนผมให้
ค่ะ
มีมุมมองที่ดีผมก็คงไม่มีโอกาสได้ มาเรียนถึงปริญญาเอกแบบนี้เพราะฉะนั้นใบปริญญาเอกนี้ผมขอมอบให้กับแม่แล้วผมก็ก้มลงกราบเท้าแม่
โอ้โห โอ้โ
ตบมือ
ครับ
หสุดยอด
ปรบมือปรบมือหน่อยนะคะทีมงาน
จากชีวิตที่ไม่เคย จากชีวิตที่ไม่เคยสุขสบาย
อือฮึ
ครับ
ผ่านความยากลำบากมา
ค่ะ
นับครั้งไม่ถ้วน
ครับ
วันนี้อาจารย์มีความรู้สึกยังไงกับชีวิตของตัวเองบ้างคะ
รู้สึกว่าตัวเองได้กำไรมาเยอะ
ค่ะ
กำไรชีวิตผมจากหลายคนอาจจะมองว่าผมมีชีวิตต้นทุนที่ติดลบ
ค่ะ
แล้วพอผมมีชีวิตที่เหมือนกับคนอื่นได้คือความจนไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจแต่สิ่งที่น่ารังเกียจคือคนจนแล้ว
ค่ะ
เหมือนไม่ใช่คนในสายตาคนอื่น
ค่ะ
บางคนจะชอบดูถูกตัวเอง
อือฮึ
นั่นแหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นมันสิ่งที่ผมพยายามทำก็คือขอแค่เรียกร้องความเป็นคนกลับคืนมา
ค่ะอือฮึ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมองคนจนว่าคนจนก็คือคนเหมือนทุกคนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ยังเขียนหนังสือด้วยเล่าเรื่องราวของหนังสือหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับผมก็
ค่ะหนังสือมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างอะค่ะ
ครับผมเขียนหนังสือด็อกเตอร์จากกองขยะของสำนักพิมพ์นันมีบุ๊กนะครับ
ค่ะ
ด็
ค่ะ
ก็
อกเตอร์จากกองขยะ
ใช่ครับเป็นเรื่องราวชีวิตที่ผมผ่านมาตั้งแต่เด็กจนจบปริญญาเอกว่าผมผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้อย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
ผมมีความคิดคือผมเชื่อว่าทุกคนมีความลำบากและอุปสรรคของตัวเองแต่ว่า
ค่ะ
ผมมีเทคนิคและวิธีคิดอย่างไรผมถ่ายทอดตรงนั้นไปเพื่อให้คนอ่านเนี่ยได้มีกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ อุทาหรณ์แล้วก็มีความ
ใช่ครับ
มุ่งมั่น
มุมมองเล็กๆน้อยๆจากอาจารย์เนี่ยเอาไปเปลี่ยนชีวิต
ใช่ครับ
ทุก
ของเขา
ใช่
อย่างเนี่ยอยู่ที่มุมมอง
ได้
ใช่ครับ
และทัศนคติของเราถ้าเกิดเราคิดบวกก็จะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทำให้
ใช่ครับ
แล้วมีการตั้งกองทุนเด็กใฝ่ดีด้วยกองทุนนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
พัฒนาตัวเองได้มากขึ้น
คือด้วยความที่ผมทำหนังสือขายแล้วผมได้ค่าลิขสิทธิ์ประมาณเล่มละ10 บาทนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเงินที่ได้จากการขายหนังสือมันคือการถ่ายทอดชีวิตเราแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากได้เงินตรงเนี้ย เอาไปส่งต่อโอกาสให้กับคนอื่นต่อ
ค่ะ
ผมก็เลยออมเอาไว้เป็นเงินกองทุนเด็กไฟดีโดยตัวผมเอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นกองทุนเล็กๆที่ผมทำด้วยตนเอง
อือฮึ ค่ะ
ผม หาเด็กที่ลำบากเหมือนผมแล้วก็ใฝ่ดีเหมือนผมแล้วผมก็ไปสนับสนุนแล้วก็ไม่ใช่ให้แค่เงินอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมต้องสอนเขาการใช้ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้จะได้สัมผัสกับชีวิตผมจนวันหนึ่งผมมาเจอเด็กชาวเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเขาลำบากมากเนี่ยณตอนนี้นะครับเขาเป็นคนแรกในครอบครัวที่ได้เรียนปริญญาตรี
ค่ะ อือฮึ อืม
ค่ะ
นะครับแล้วพี่น้องเขาประมาณ20กว่าคนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันมาเรียนได้โอกาสมาเรียนนะครับแต่ไม่มีเงินเรียนเลยสักคนหนึ่ง
ค่ะ เหมือนวันหนึ่งที่เรา
ค่ะ
success แล้วประสบความสำเร็จแล้วเราก็ช่วยคน
ครับ
ใช
ต่อๆ
่
ใช่ครับ
ไป
ถูกต้องสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายอยากให้ดร.พูดอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเกี่ยวกับการสร้างกำลังใจชีวิตให้กับตัวเราเองค่ะ
อืม
ครับผมก็ในฐานะคนที่สู้ชีวิตมาก่อนนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็พยายามที่จะต่อสู้ชีวิตตัวเองสิ่งหนึ่งก็คือโชคชะตามักจะท้าทายคนสู้ชีวิตเสมอ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเหมือนกับเป็นบทพิสูจน์ตัวหนึ่งว่าคุณพร้อมที่จะเดินต่อไปไหมคุณพร้อมที่จะเดินต่อไปไหม
ค่ะ อือฮึ
ในวันข้างหน้ายังมีเรื่องยากกว่านี้เพราะฉะนั้นขอให้คิดว่าทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยมันคือ บทพิสูจน์บททดสอบว่า
บททดสอบ ค่ะ
เราสามารถผ่านไปได้ไหมขออย่าเพิ่งล้มเลิกอย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวังถ้าเรายังไม่สิ้นใจ
อืม
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่คุณยังมีความหวังเสมอครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะดร.กุลชาติมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มามอบเรื่องราวดีๆนะคะให้แง่คิดให้กับชีวิตทุกๆคนนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามีคลิปรณรงค์การท่องเที่ยวของประเทศไทยมาฝากค่ะ